เมื่อสัปดาห์ก่อนครับมันมีข่าวที่ว่า Roblox เนี่ยครับทำการปิดการขายนะครับหน้า สองดี ครับเก่าๆนะครับหลายหน้ามากทำหลายคนครับที่เป็นแฟนคลับ Roblox เนี่ยไม่พอใจครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก พูดในมุมที่ว่ามองว่ามันไม่โอเคครับที่ Roblox เนี่ยพยายามนะครับให้หลายคนนะครับไปใช้นะครับหน้า สามดี ครับหัว Dynamic Head แล้วก็เอาหน้าเก่าครับออกไปจากเกม Roblox นะครับซึ่งตรงเนี้ยหลังจากที่กระแสนะครับมันพูดถึงครับมาหลายวันนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ Roblox ครับได้ออกมาประกาศนะครับอัปเดตตัวใหม่ครับที่ต้องบอกว่า Roblox เนี่ยฟังเสียงคนดูนะครับฟังเสียงแฟนคลับนะครับของเกม Roblox เพราะว่า Roblox ครับทำการเอาหน้าครับ สองดี นะครับกลับมาในเกมแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันมาครับกับระบบใหม่ที่ในคลิปวันนี้ครับผมจะพูดถึงนะครับระบบตัวนี้นะครับที่เป็นการอัปเดตนะครับของตัวอวตารที่คุณนะครับสามารถปรับแต่งได้มากขึ้นนะครับภายในเกม Roblox มันจะเป็นอย่างไรในคลิปวันนี้ครับต้องติดตามนะครับแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ชื่นชอบช่อง BadForm กดติดตามและใครที่ติดตามแล้วครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อติดตามครับคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ ซึ่งเรื่องวันนี้ผมต้องขอเกริ่นนำก่อนว่าก่อนหน้านี้ครับ Roblox เนี่ยได้มีการอัปเดตนะครับที่ปิดการขายนะครับหน้า สองดี ครับเก่าๆนะครับหลายหน้ามากตั้งแต่หน้ายิ้มครับหน้า Check It หน้า Man หน้า Woman ครับหลายหน้ามากที่เป็นหน้าเก่าๆของ Roblox ที่หลายคนใช้เยอะนะครับโดนปิดการขายครับเป็น off sale ไปนะครับซึ่งล่าสุดที่ผ่านมาครับตัวของ Twitter นะครับ Bloxy News นะครับเพื่อนรักบ้านเราเนี่ยเนาะทำการอัปเดตนะครับโชว์เป็นคลิปตัวอย่างครับอัปเดตของ Avatar Editor แบบใหม่ซึ่งหนึ่งในอัปเดตที่ว่าครับมันมีการที่หยิบนะครับการใช้หน้าเก่าครับกลับมาได้ครับเขาเรียกว่าเป็น Dynamic Head นะครับแต่ว่าคุณสามารถตั้งค่าได้ครับว่าจะใช้นะครับหรือไม่ใช้นะครับถ้าตั้งไม่ใช้เนี่ยคุณสามารถปรับครับหัวได้ด้วยนะครับภายในเกม Roblox ตรงนี้ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็เซ็งเป็ดนะเพราะว่าไอหัว Dynamic Head เนี่ยครับคือต่อให้คุณนะครับใช้ได้นะครับแต่ว่าคุณไม่สามารถปรับหัวตามได้นะครับยกเว้นแค่ว่าคุณนะครับจะปรับหน้าครับเป็นแบบ สองดี เหมือนเดิมนะครับคือมันก็ดีตรงที่ว่าหลายคนนะครับสามารถปรับแต่งได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาตามมาตรงที่ว่าคนที่ไม่เคยครอบครองหน้า สองดี เหล่านี้ครับต้องซื้อใหม่ คือซื้อใหม่ที่เนี้ยไม่ใช่ราคาที่ถูกนะครับเพราะว่าบางหน้าก็ขายแพงมากอย่างเช่นหน้าของวินิสมายครับที่ขายครับราคาพุ่งไปหนึ่งร้อยยี่สิบ Robux ครับหรือว่าหน้าเออครับที่คนใช้เยอะมากราคาเด้งไปนู่นครับสามร้อย Robux คือบางหน้าเก่าๆอะครับที่มาเป็นหน้าแบบคนใช้เยอะเนี่ยโดนราคาเด้งหมดเลยนะคุณผู้ชมครับยกเว้นแค่หน้าที่คนไม่ค่อยใช้ครับอย่างเช่นหน้า Joyful Smile เนี่ยอันเนี้ยราคาครับยังถูกอยู่ โนอิกออเกนก็ ยี่สิบห้า Robux หน้าดัดฟันก็ สิบสอง Robux นะครับ หน้ายิ้มครับแบบวงเล็บปิดเนี่ยก็ราคาครับ สิบห้า Robux หรือว่าหน้าของ Big Gen Thai World Days ก็ราคาเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ครับราคาเนี่ยมันจะเด้งขึ้นจากเดิมเยอะมากครับกับหน้าที่ฮิตฮอตนะครับในเกม Roblox เนี่ยคืออันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็ไม่โอเคนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคนที่ครอบครองหน้าเหล่านี้จะไม่สามารถใช้ครับเป็นแบบ Dynamic Case ได้ ต้องซื้อใหม่ครับเท่านั้นนะครับภายในเกม Roblox ด้วย โอ้โห อันนี้คือผมเซ็งเป็ดมากนะครับ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่า Roblox เนี่ยยอมฟังคนดูนะครับ เอาหน้าเก่าครับกลับมานะครับ หนังซ้ำคือระบบที่เขาปรับแต่งเนี่ยมันดูดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าก็นะ ต้องซื้อหน้าใหม่นะครับ ถ้าอยากใช้ครับหน้าขยับได้นะครับภายในเกม Roblox อีกสิ่งหนึ่งครับที่มาคู่กับอัปเดตนะครับของตัวหน้านะครับ Dynamic Case นะครับ ก็คือตัวของการปรับสเกลไอเทมครับ หรือว่าการปรับนะครับสเกลนะของ Accessory พวกไอเทมที่ติดหน้าติดหลัง ติดไหล่ติดขาพวกเนี้ยครับ คือไอเทมเหล่านี้พูดตามจริงนะว่าส่วนใหญ่ครับมันจะปรับสเกลไม่ได้นะครับ สเกลมันเนี่ยจะล็อกอยู่ หรือไม่ก็ตำแหน่งไอเทมครับที่โดนจับวางนะครับที่มันโชว์แล้วแบบมันไม่เข้ากับตัวละครนะครับ ถ้าใครใส่พวกตัวละครอาร์โทอย่างเงี้ยจะเห็นชัดมาก ไม่ก็พวกตัวละครที่เป็นแบบ สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ จะมีปัญหาครับบ่อยมากครับกับสเกลไอเทมนะครับ ซึ่งไอฟีเจอร์เนี้ยถ้าใครนึกไม่ออก ไปนึกถึงในเกมของ Robloxian High School ครับที่มันมีระบบการปรับสเกลไอเทม การปรับตำแหน่งไอเทม อันเนี้ยมันก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะเบากว่าหน่อยนึงคือปรับสเกลได้ประมาณนึง แล้วก็ปรับตำแหน่งนะครับบางช่วงนะครับของตัวไอเทมได้นะครับ มันจะมีการปรับสเกลไอเทมขนาดไอเทม ปรับครับตำแหน่งไอเทมเป็นแกน x แกน y แกน z นะครับ ที่หลายคนที่ไม่เข้าใจก็ศึกษาคณิตศาสตร์ได้นะครับ พูดง่ายๆครับเป็นเส้นแนวตั้งแนวนอนนะครับของไอเทม ซึ่งตัวของการปรับสเกลเนี่ยคือเขาบอกว่ายังไม่มานะครับ ทั้งปรับสเกลไอเทม ทั้งตัวของ Dynamic Head ที่จะมาใน Roblox เนี่ยณตอนนี้ของ Bloxy News เนี่ยเขาบอกว่าเป็น coming soon นะครับ หรือว่ายังไม่มา แต่เดี๋ยวจะมาแน่นะครับกับฟีเจอร์เหล่านี้ คือฟีเจอร์เหล่านี้มันเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากนะครับกับคนที่เล่นเกม Roblox แล้วก็เอาจริงคือเขาเพิ่งมาประกาศหลังจากที่ตัวของ Roblox เนี่ยทำการเอาหน้า สอง ดี ออกไปนะครับ หลังจากที่ดราม่าเริ่มดังนะครับ ก็มีการประกาศข่าวนี้มา ก็เป็นข่าวดีของแฟนคลับอะครับที่ชื่นชอบนะครับเกม Roblox อยากแต่งเพิ่มเติมก็มีโอกาสนะครับในการแต่งเพิ่มเติมแล้วนะครับ ต้องย้ำว่าการปรับสเกลไอเทมเนี่ยมันปรับได้เพียงแค่ไอเทมนะครับ ตัวของเสื้อผ้า สาม ดี ปรับไม่ได้นะ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอเทมเนี่ยจะปรับได้ เชื่อว่าน่าจะไม่เกินครับ ภายในปีนี้แน่นอนครับกับฟีเจอร์เนี้ยมาแน่นะครับ อาจจะมาเดือนหน้า เพราะว่าตอนนี้ Roblox ก็มีการที่ปรับนะครับตัวของหน้านะครับ สาม ดี ครับ Dynamic Head เพิ่มเติมเนี่ยมาใหม่เยอะมากนะครับ ก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอครับกับการที่ปรับหัวครับเป็น สอง ดี ได้ แล้วก็การปรับสเกลไอเทมนะครับภายในเกม Roblox ถึงแม้ว่าฟีเจอร์เหล่านี้เป็นฟีเจอร์ที่มันดีนะครับ แต่เชื่อว่า อาร์ หก ครับ หรือว่าตัวละครที่มันเป็นแบบเก่าๆอ่ะในเกมแบบเก่าอ่ะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่นะ กับฟีเจอร์เหล่านี้นะครับ มันใช้ได้ครับกับเพียงแค่ฟีเจอร์ครับ อาร์ สิบห้า แน่ๆครับ อันนี้ผมเดานะ แต่ว่าถ้ามันใช้ได้จริงเนี่ยใน อาร์ หก ก็เป็นข่าวดีไปนะครับ ที่ อาร์ หก ใช้ได้จะมีเพียงแค่หน้าครับ ขยับได้ที่เป็นหน้าแบบ สอง ดี เหมือนเดิมอะแต่ว่าตัวของ สเกลไอเทมเนี่ย น่าจะใช้ไม่ได้นะครับกับเกม อาร์ หก นะครับนะ ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดครับกับอัปเดตตัวใหม่ครับของ Roblox ที่จะมานะครับ คุณผู้ชมครับชื่นชอบนะครับ อัปเดตไหนครับ ระหว่างการที่ปรับตัวของหัวใหม่ แล้วก็ตัวของสเกลไอเทมนะก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับ คิดว่ามันดีหรือแย่หรือแย่กว่าเดิม หรือดีกว่าเดิมก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม